สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ผมเกริ่นเอาไว้แล้วว่าพี่อรพินเนี่ยเรียกว่าเป็นหัวใจนักสู้นะ
ค่ะ
คือคิดว่าต้องพิสูจน์ตัวเองเอาชนะคำสบประมาทของคนอื่นให้ได้แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจว่าธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตคือพูดได้ง่ายวิธีการตอนนั้นน่ะยังไม่รู้หรอกแต่ใจเนี่ยเต็มร้อย
ค่ะ
เรียกว่าเกินร้อยด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะมีคนเขาบอกว่าอาจารย์เชื่อไหมถ้าใจมาเดี๋ยววิธีการมาเอง
ค่ะ
แต่ถ้าใจไม่มาเนี่ยจ้างให้ต่อวิธีการนึกไม่ออก
ค่ะ
พี่ว่าจริงไหม
จริงค่ะ
เออ
หากใจมานะอาจารย์ไม่ต้องกลัวยังไงก็มา
อ่า
วิธีการเนี่ยมันจะตามมาทีหลังเราก็ค่อยป้อนตรงนี้ไปอย่างตัวพี่เองเนี่ยคือใจมันเต็มร้อยอะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งๆยังไม่เคยเจอหน้าอัพเลยอะเรายังขอไปขออะอาจารย์ไปขอสมัครแล้วก็ตัดสินใจทำณ
<laughs> ครับ ครับ
นาทีนั้นเลย
ครับทีนี้เราเองเราเริ่มต้นทำงานเนี่ยเราเริ่มจากทีมขนาดเล็ก
นะคะ ค่ะ
ไปสู่ทีมขนาดใหญ่วันนี้เป็น Exclusive Paradise ทีมเราเติบโตแน่นอน
ค่ะ
เรามีวิธีการบริหารทีมยังไงฮะให้ทีมของเรามีพลังอยู่ตลอดเวลา
ทีมพลังอยู่ตลอดเวลาส่วนใหญ่คือตัวเราเนี่ยต้องมีพลังให้เกินร้อยไม่ใช่เต็มร้อยเต็มร้อยก็เอาไม่อยู่
ครับ
ต้องเกินร้อยก่อนแล้วเป้าหมายของเราต้องชัดก่อน
ครับ
แล้วถึงจะเอาพลังตรงนี้ไปเติมแล้วก็คนไหนที่เขาสนใจ ที่เขาจะเข้ามาสู่เอาจริงกับเราเนี่ยเราก็จะเรียกมาคุยกันแล้วก็เติมพลังให้กันบางทีก็จัด
ครับ
กินข้าวกันบ้างหรือว่ามาจัดประชุมที่บ้านบ้าง
อืม
ส้มตำบ้างหมูกระทะบ้างอะไรพวกนี้ค่ะก็จะมีประจำเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าความสนิทสนม
ค่ะ
ทำให้เกิดบรรยากาศของความใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาปั๊บเหมือนกับว่าถ้ารักกันแล้วเนี่ยเตือนกันเนี่ยจะฟัง
ค่ะฟังค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าไม่รักกันมันเหมือนเป็นเส้นบางๆระหว่างที่เธอพูดเนี่ยเธอหวังผลประโยชน์หรือเปล่าเธอเป็น
ค่ะ
upline มาอยากให้ฉันมียอดเพราะเธอจะอยากได้ตังค์หรือเปล่าใช่ไหมพี่
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในภาพของคนเป็นผู้ให้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าคุยง่ายขึ้น
ค่ะคุยง่ายขึ้น
ซึ่งเราก็เป็นผู้ให้จริงๆเออ
ก็ต้องให้ค่ะไม่ให้แล้วเขาจะเกิดได้ไงล่ะคะต้องให้เขา
เออ ฮะ
ทีนี้พอว่าเราให้ไปแล้วเราก็จะดูอีกอะบางคนน่ะมันก็แล้วแต่เนาะแต่ละคนบางคนยิ่งให้ยิ่งรับ
ครับ
แล้วเขาไม่ให้ต่อไงคะ
เออ
มันก็จะเป็นลักษณะนี้แต่บางคนน่ะ
ครับ
ให้ครั้งหนึ่งเขาก็รู้ละว่าเขาควรจะทำยังไงกับทีมงานของเขาก็จะมีค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
มีหลายอย่างมาก
อ่า
ที่เราต้องลงไปดูแลเขาด้วย
ครับ
คนไหนที่ส่วนใหญ่อะทำกับลูกติดตัว แล้วลูกติดตัวไม่ work เราก็ต้องลงลึกแล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้ลงลึกแล้ว
ทีนี้การสร้างพลังมันต้องอาศัยกิจกรรมอะไรอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
กิจกรรมหลายๆอย่างเหมือนกัน
ทำอะไรบ้างพี่
ก็เนี่ยค่ะต้องนั่งคุยกันหรือว่ากินข้าวกันอะไรกิจกรรมหลายๆอย่างเหมือนกัน
ทั้ง ครับ
แล้วเวลาเราไปสัมมนาหรือไปแล้วก็จะชวนเขาไปก็พลัง
ครับ
ถามว่าส่วนใหญ่คนแต่ละคนน่ะ ในทีมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบลักษณะที่จะต้องมาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเขาก็ไม่เอา
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เขามีงานประจำ
เหมือนเราจับจุดได้แล้ว
ค่ะจับจุดได้แล้ว
ว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะต้องดูแลยังไงที่สำคัญคือมีคำพูดหนึ่งตัวเราต้องเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
นะเกินร้อยนี่หมายถึงพลังนะพลังเราต้องเกินร้อยนะครับ
ค่ะ ใช่ต้องเกินร้อย
นอกเหนือจากนั้นสายสัมพันธ์พอทีมงานใหญ่ขึ้นทุกวันนี้พี่ติดต่อดูแลทีมงานยังไงเพราะว่าพอทีมงานเยอะๆบางทีไม่ได้เจอหน้ากัน
ค่ะไม่ได้เจอกัน
ใช้เครื่องมืออะไรมามีส่วนช่วยหรือสร้างสายสัมพันธ์อะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีสมุดบัญชีรายชื่ออยู่แล้วที่เราจะต้องโทรหาเขานะคะส่วนใหญ่ก็จะโทรหาเขา
ครับ นี่คือสมุดบัญชีรายชื่อ
ค่ะ
เล่มนี้
จริงๆมีมากกว่านี้อีก
อันนี้พอดีพื้นที่
นี่ยกตัวอย่าง
ไม่พอถ้าวางเนี่ยมันจะกองขนาดนี้ <laughs> ฮะ
ค่ะยกตัวอย่างนะคะ
ในนี้มีหมดเลย
มีหมด
จูปิเตอร์นะโกสตาร์เมอร์คิวรีเบอร์โทรศัพท์เป็นสมุดรายชื่อที่เราเอาไว้โทรหาทีมงาน
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จากที่เรา เล่นไลน์ไม่เป็นเดี๋ยวนี้ก็จะต้องฝึกตอนแรกๆก็กะจะไม่เอาไลน์เลยนะ
ครับ
เพราะว่าสมองมันหลายๆอย่างเนาะทั้งบริหารทั้งดูแลเครือข่ายสารพัดแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องทำแล้วค่ะ
ครับ
ก็สามารถจะ ไลน์ไปบ้าง
ครับ
เวลาเรา ส่งไลน์ไปให้เขาเวลามาเพราะเรามีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วมันก็จะขึ้นมาหมดใช่ไหมคะเราก็จะส่ง
ครับ ครับ
ทักทายเขาไอ้ตรงนี้มันก็ใกล้กันมากขึ้นดูแลกันได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เวลาก็เลยบอกมีอะไรก็ไลน์มานะอะไรประมาณนี้มันง่ายขึ้นค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะตอนนี้มันเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ไปด้วย
ครับ
นะคะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์สอนให้เราเนี่ยเริ่มอ่านคนเป็นมากขึ้นใช่ไหมพี่ตอนแรกเนี่ยโอ้คนนี้ท่าดีเชียวมันมีคำพูดบางคำบอกท่าดีแต่ทีเหลวก็ไม่ได้มีแบบนี้ทุกคน
ค่ะ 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 ใช่ ที่เหลว ปัจจุบันก็ยังมีอยู่
เอามีอยู่
นะคะมีอยู่แต่บางทีเราก็จะอาจจะเคสผิดไปบ้างแต่เราก็จะมาปรับ
ครับ
แต่มันก็ดีนะอาจารย์
ฮะ
เพราะว่าพอเราแบบไปยุ่งกับเขาตรงนี้แต่จนกระทั่งเขาลุ้นขึ้นตำแหน่งแล้วก็มีอาการแต่เราก็เฉลียวทัน กลับไปดูใต้ล่างเขา
อ่า อ่าแล้วเดี๋ยวเขาก็
มันก็ไม่เสีย
ไม่เสีย
ไม่เสีย
นี่ผมถามหน่อยพี่บทสรุปของพี่ตั้งแต่เจอมาคนแบบไหนเป็นคนที่ทำแล้วรุ่ง ใน Giffarine เขาต้องเป็นคนแบบไหน
ก็ คนเหมือนพี่นี่แหละพี่ก็ต้องสังเกตเพราะตัวพี่เองอะเนาะไม่ต้องมีใครมาปลุกไม่ต้องใครอะไร
อ่า ฮะ
ไม่มีไม่ต้องคนนั้นมาปลุกต้องขากำลังใจไม่ต้อง
ฮะ
หาคนอย่างพี่พี่ก็จะดู
เป็นไงฮะหนึ่ง กำลังใจ
แน่ๆคือกำลังใจก็ต้องดีแล้วเกินร้อย
ต้องดี แน่วแน่มุ่งมั่น
ใช่
ตัดสินใจแล้วต้องลุย
ต้องลุยต้องทำเราก็จะหาคนลักษณะเราว่าเป็นยังไง
ครับ ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมถ้าผมเป็นพี่นะเอ้ยผมมองพี่เนี่ยนะผมว่าพี่เป็นมนุษย์ข้อหนึ่งเป็นมนุษย์ที่ไม่มีข้ออ้างถ้าจะตัดสินใจประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์ที่ไม่มีข้ออ้าง
ค่ะ ถูกต้อง ไม่มีข้ออ้าง
อ่า
คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยจะไม่พูดนะอาจารย์
อ่า
พูดทำไมแต่ละวันเวลามันมีอยู่แล้วเยอะแยะแต่เราจะแบ่งเวลาได้ยังไง
ฮะ ครับ ครับ
เราจะได้ครบค่ะ
เพราะพี่บอกว่าวิธีการวิเคราะห์คนที่จะสำเร็จนะอาจารย์เหมือนพี่ผมนั่งดูผมบอกเอาแปลว่าต้องเป็นมนุษย์ที่ไม่มีข้ออ้าง
ค่ะ
มนุษย์ที่ไม่มีข้ออ้างจะมีลักษณะพิเศษอย่างเงี้ยฮะคือเป็นมนุษย์ที่พยายามหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หาวิธีที่จะทำให้ได้
ค่ะ
แต่จะไม่จำนนต่อทางตัน
ค่ะ
ถูกไหมพี่
ไม่มีค่ะคำว่าไม่มีความตันใช่
มันจะไม่มีความจำนนเพราะฉะนั้นคนที่ข้ออ้างน้อยหน่อยหรือไม่มีข้ออ้างเลยส่วนใหญ่ไปได้ไกล
ไปได้ไกล
เอาละครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อว่าถึงเวลาเราออกไปทำงานในภาคสนามเนี่ยเราเจอเขาเรียกว่าอะไรบ้างที่เป็นบทเรียนของเราแล้วเราก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยังไงการบ้านในแต่ละวันของผู้บริหารเขาทำอะไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
หากเราไม่ลงภาคสนามจะเอาเป้าตรงนี้พวกนี้มาจากไหน
ครับ
สำคัญมากๆกับภาคสนามไม่งั้นเราหากเราไม่ลงภาคสนามเราก็จะไม่เจอ
ครับ
ผู้มุ่งหวังของเราว่าคนนี้เป็นยังไงหากเราไม่ลงเนี่ย เรารู้จักแต่ ลูกทีมติดตัวอย่างเดียว แล้ววันไหนที่ลูกทีมติดตัวเขา เกิดมีปัญหาในครอบครัวมีสารพัดแล้วเราก็จะ ค้นหาตรงนั้นไม่เจอเลยต้องลงภาคสนาม